สาม สัปดาห์แห่ง Morning Brief ถัดจากนี้น่าจะมี Non-Farm Payroll ประกาศทุกอาทิตย์ three weeks in a row สาม สัปดาห์ติด
การใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไม่ใช่แค่จ่ายน้อยลง แต่ควรจะเป็นการลงทุนเพื่อชีวิตในวันข้างหน้าด้วยครับ บลจ.กรุงไทยแนะนำสองกองเด่น ทั้งหุ้นเทคโนโลยีและหุ้นยั่งยืนระดับโลก สองพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคต ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างมีคุณภาพ เลือกกองทุน rmf จากบลจ.กรุงไทย
หลายๆคนเนี่ยก็หนาวกับภาวะตลาดนะครับ เสื้อแล้วก็ ambient สีแดงของผมนะ ก็ได้ใช้งานบ่อยๆนะฮะในช่วงนี้เราไปดูกันครับ นี่เมื่อเช้านี่ เอ่อ โทรไปคุยกับพี่แบงค์มาด้วยนะ เพื่อ confirm การพูดคุยเทคนิคของวันนี้นะ เพราะว่าเวลาช่วงนี้มันเป็น เอ่อ เวลาของชาวสวนนะครับ มันลงมาหลายๆสินทรัพย์เนี่ยมันปรับลงมานะครับ คุณผู้ชม Morning Brief นะ ใครเป็นนิสัยลงทุนนะ เป็นชาวสวนนะ สายสวนนะ ชอบซื้อตอนตกตกกดหนึ่งนะ ใครที่เป็น Trend Follower นะครับ เป็นสไตล์ Trend Follower ต้องมี Trend แล้วค่อยตามกดเก้านะนะครับ ลองมาดูกันนะครับ เกือบ สองพันห้าร้อย ชีวิตตอนนี้ ใครเป็น Contrarian ชาวสวนกดหนึ่งนะครับ ใครเป็น Trend Follower นะ เป็นนักเทรดเนี่ยก็ต้องมีเทรนด์ก่อนกดเก้านะครับผม โอเค นะฮะ อ่า คุณ คุณเด็กจ๊าบนะ พูดได้ดีนะฮะ บอกว่าผมดูหนุ่มขึ้น โอเค เดี๋ยววิเคราะห์ให้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้นะ มีกำลังใจแล้ว เริ่มต้นที่ตัว บิทคอยน์ กันก่อนนะครับ บิทคอยน์ เนี่ย ผมมองนะ ถ้าเกิดเป็นภาพรายวันเนี่ย เข้าสู่ภาวะของการปรับฐาน ซึ่งเวฟ C เนี่ย ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยนะครับ มันจะปรับฐานได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เท่าของเวฟ A ครับ ซึ่งเวฟ C เนี่ย ลงลึกสุดเนี่ยก็คือ โอ้ ฟังแล้วอาจจะขนลุกนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้า เจ็ดเก้าห้าห้าสาม ก็ยังถ้าลงลึกสุดก็อีกกลมๆอีกประมาณ หนึ่งหมื่น นะฮะ แต่ว่าแหมมันลงจากแสนสอง แสนสามมา เก้าหมื่น มันก็ลงมา สองสามหมื่น แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายรายการเราจะไปดูกันว่าสัญญาณยอมจำนนใน บิตคอยน์ เนี่ย ก็คือตลาดฟิวเจอร์ของ บิตคอยน์ มันกำลังบอกหรือยังว่ามันถึงเวลาเก็บของแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งถ้าเราดูกันในระยะเวลาที่มันยาวขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย ดูกันเป็น time frame ของ week นะ ก็จะเห็นว่า เอ่อ ก็เป็น wave ของการปรับฐานนะครับ แล้วก็ที่ตลาดกลัวกันก็คือกลัวว่ามันจะเกิดภาวะแบบปี หลัง Bitcoin halving รอบที่แล้วนะ Bitcoin เนี่ยทำ double top เห็นไหมเป็น double top มันเหมือนกัน เสร็จแล้วตอนปรับฐานเนี่ยมันปรับฐานลงเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะแรงแรงนะครับจาก เจ็ดหมื่น เหรียญเนี่ยลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญคือหรือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ยที่ตลาดกลัวกันน่ะคือกลัวว่าจะเกิดหน้าแบบนี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้กลัวขนาดนั้น เพราะคิดว่าพื้นฐานที่การเกิดขึ้นของ Bitcoin etf การที่ Bitcoin เนี่ยกลายไปเป็นหนึ่งใน สินทรัพย์ที่ใช้กระจายการลงทุนของนักลงทุนสถาบันต่างๆมากขึ้นเนี่ยคิดว่าเราไม่น่าจะได้เห็นภาพของการปรับฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผ่านมา ถามว่าเอ๊ะทำไมเปิดด้วย Bitcoin จังเลยก็เพราะว่า ผมเนี่ยติดตามรูปนี้มาและในที่สุดเนี่ยความสัมพันธ์นั้นก็เป็นจริงนะฮะ ว่าราคา Bitcoin กับราคาหุ้น Mag เซเว่น เนี่ยมันมีความผูกพันกันมากขึ้นจริงๆเพราะว่าพวกบริษัทที่เป็น เกี่ยวข้องกับ คริปโตเคอเรนซีนะอย่างเหมือง Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ผันตัวไปทำ Cloud Server Cloud Cluster กันมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้อ้าวถ้าไปทำ Cloud ก็เกี่ยวกับ เอ ไอ เกี่ยวกับ เอ ไอ ก็เกี่ยวกับ Mag เซเว่น มัน Bitcoin ก็เลยทำลักษณะคล้ายๆกับหุ้น Mag เซเว่น ซึ่ง เราวนไปดูราคาหุ้น Mag เซเว่น กันบ้างนะครับช่วงนี้แหมมันเข้มข้นจริงๆนะครับแต่ก็ รู้สึกว่ามันมันเริ่มมาอย่างที่คิดจนได้นะ อดทนรอคอยมานานนะครับแล้วก็ณวันนี้เนี่ย position ก็คือไม่มี Bitcoin ไม่มีหุ้น Growth ไม่มีหุ้น Tech มันก็ถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้นแล้วล่ะครับว่าตกลงฟองสบู่จะแตกไหมนะครับหุ้น Tech จะไปต่อได้หรือเปล่า เมื่อวานนี้ Mag เซเว่น นะครับของเราเนี่ย ลงไปอีก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้การปรับฐานครั้งนี้ของ Mag เซเว่น เนี่ยนะครับมันปรับฐานลงมาแล้วถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หากเปรียบเทียบกับ จุดสูงสุดก่อนที่จะมี สงครามทางการค้านะผมเรียกว่าก่อนที่จะเกิดไฮป์ต่างๆนะครับ เราลองลากดูเนี่ยมัน ยังอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะไปที่จุดตั้งต้นของปีเนี่ยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ การปรับฐานเนี่ยถ้าเรามองเป็นเวฟ ผมมองว่าเราเนี่ยเข้าอยู่ใน เวฟ A ของการปรับฐานจะไม่เหมือน Bitcoin เนาะที่เมื่อสักครู่ให้ดูเนี่ยอยู่ในเวฟ C ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นหุ้น Magnificent Seven เนี่ย ภาพมันคือการปรับฐานที่เกิดขึ้นในเวฟ A ซึ่งเวฟ A เนี่ยการปรับฐานเนี่ย จะสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยยังไม่ทราบได้ตอนนี้ จะลงลึกกว่า wave สี่ตรงนี้ได้หรือไม่ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันเนี้ยมาติดตามดูกันต่อเพราะคืนเนี้ย หลังจาก NVIDIA ประกาศงบเนี่ย ถ้าตลาดฟื้นตัวเนี่ยก็อาจจะจบ wave A แล้วเข้าสู่ wave B ก็คือ wave ของการปรับตัวเด้งขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนะครับ Non-Farm Payroll สองตัวเลขนะ โดยเฉพาะที่ผมว่าน่าลุ้นที่สุดคือของตุลา ของคืนเนี้ยเขาคาดว่านะ เท่าที่ผมไปหาหายากจริงเขาคาดว่าจะออกมาประมาณสัก ห้าหมื่น ตำแหน่ง แต่ของตุลาเนี่ยน่าดูว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูนะว่า นี่ออกมาแล้ว Non-Farm Payroll จะประกาศนะ ใน วันที่ ยี่สิบ วันพฤหัสนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง อันนี้เป็น Non-Farm Payroll ของเดือนกันยายน เดือนเก่านู่นเลย ส่วน Non-Farm Payroll ของเดือนตุลาคม ตอนนี้ยังไม่มีตารางออกมา แต่ผมเชื่อว่านะ ผมเชื่อว่าจะประกาศในสัปดาห์หน้า เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปอีกนะฮะ วันที่ ห้า ธันวาคมวันพ่อนะครับ ก็จะมี Non-Farm Payroll ของเดือน พฤศจิกายนประกาศแล้วนะ แปลว่าอะไรครับ สาม สัปดาห์ แห่ง Morning Brief ถัดจากนี้น่าจะมี Non-Farm Payroll ประกาศทุกอาทิตย์ three weeks in a row สาม สัปดาห์ติด โอ้โห มัน มันน่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแล้วตลาดเนี่ยจะ react อย่างไรนะครับ ไปดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่แข็งแกร่งคืออะไรนะครับ อย่างแรกก็คือ ขออวยยศนะครับ ให้กับ นี่เลย อาร์ อี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Rare Earth ของเรานะ สวนทางชัดเจนนะครับ กับราคาของหุ้นเทค ก็คือแสดงว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน กับ หุ้นเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อคืนนี้ลงก็ลงเล็กน้อยนะ ขณะที่วันก่อนหน้านี้บวกไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผู้ที่ถือหุ้น กองทุนที่เป็น Rare Earth ก็ ยังพอสบายใจได้นะครับ อีกหนึ่งนะ ผู้ชนะที่ชัดเจนก็คือ เวียดนามนะครับ เวียดนามซึ่ง ในมุมมอง Contrarian ก็ยังอยู่ในโหมด Strong Buy นะ แล้วก็ยังเชื่อว่าเวียดนามเนี่ยปีหน้าน่าจะ all time high ต่อเนื่องนะครับ ในปีหน้ามีเรื่องการเข้า emerging market ต่างๆ รวมถึงเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะเวียดนาม ไม่ได้ไปผูกพันกับหุ้นเทคนะครับ ตัวที่มัน ย่อลงมาบ้างเนี่ยก็คือหุ้นจีน โดยที่จีน A share ย่อเล็กน้อยนะ ให้ดูว่ารอบนี้หุ้นเทคลง แปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นจีน A share ย่อไป สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสะเทินน้ำสะเทินบก แต่ที่ ผิดจากคาดมีอยู่ตัวเดียวเลย ก็คือ ฮั่งเส็งเทคนะครับ ฮั่งเส็งเทคอินเด็กซ์เนี่ย การปรับฐาน ในในรอบนี้นะครับมันปรับฐานถือว่าเยอะพอสมควรเลยคือประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังคิดว่าน่าเก็บสะสมนะมันลงมาที่ระดับเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับกองทุนนะครับ T ที เท็น plus นะ K เค เอฟ China ที เท็น plus นะ ลองดูว่าหุ้นเทคเนี่ยใน หลายๆครั้งที่ผ่านมาพอไปสัมผัสเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็มักจะ rebound ขึ้นมาได้ หลังจากที่เขากลับขึ้นมาอยู่ในรอบขาขึ้นผมยังคิดว่ามีโอกาสที่จะ rebound หากดูจากพื้นฐานของกลุ่มเทคโนโลยีในปัจจุบันขณะที่ตลาดอื่นๆเนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง ยุโรปนะครับก็มีการปรับฐานชัดเจนเลยนะครับตลาด ญี่ปุ่นนะครับก็ปรับฐานตามลงมาด้วยนะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ก็ในที่สุดก็ตลาดที่แข็งแกร่งที่สุดในปีนี้ก็ถึงเวลาที่จะปรับฐาน consolidate นะครับแล้วก็ยังดูมีแนวโน้มที่ยังผันผวนได้นะครับก็สุดท้ายก็คือราคาทองคำนะราคาทองคำที่ เข้าสู่กระบวนการปรับฐานนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเวฟ C นะของการปรับฐานแปลว่าทองคำเนี่ย ถ้าดูแบบ การนับเวฟเนี่ย พอเวฟ C จบเนี่ยก็เตรียมเข้าสู่รอบในการเด้งได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวฟ C เนี่ยถ้าปรับฐานหนึ่งเท่าของเวฟ A ราคาทองคำก็จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันต้องปรับฐานลึกขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ทองคำเนี่ยผมคิดว่าเข้าใกล้โซนที่เข้าไปเก็บสะสมอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะแถวๆเนี้ยใกล้โซนเก็บสะสมแล้วครับ